สวัสดีค่ะ ร้านลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลองห้านะคะ วันนี้ ทางร้านจะพามาชม โซน บี แอนด์ ดับเบิลยู นะคะ ชมกันว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้าง สวยๆค่ะ แต่ละรุ่นเดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังนะคะว่า มีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ อันนี้โบ๊ท นี่อะไรเอ่ย อืม นี่ Modern Shop Shop นี่ยามาฮ่า ส่วนราคานะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามกับเฮียได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หก ราคาเข้ามาต่อรองกันได้ค่ะ เฮียใจดี ลดให้กับทุกคนเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น บี แอนด์ ดับเบิลยู ทรง Tower เข้ามาใหม่ๆสวยๆเลยค่ะ ส่วนแต่ละรุ่นจะพามาดูรุ่นไหนกันบ้างค่ะ จะมีรุ่น รุ่นนี้ รุ่นนี้ ซึ่งตอนนี้ บี แอนด์ ดับเบิลยู จะมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณ เก้า คู่ค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจเล่น บี แอนด์ ดับเบิลยู อยู่แล้วนะคะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น แนท ก็จะมีทั้งไฟ หนึ่งร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ อันนี้รุ่นไหนเนาะ ซึ่งทางร้านก็จะมีหม้อแปลงให้ด้วยนะคะ ขายควบคู่กับหม้อแปลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าไฟหนึ่งร้อยสิบจะไม่มีหม้อแปลงใช้นะคะ ทางร้านเรามีให้ด้วยค่ะ นี่จะเป็น เจ บี แอล L Infinity Infinity Burst อันนี้อะไร ยามาฮ่า เอ็ม อาร์ แซด อันนี้ก็จะเป็นโบ๊ทอีกตัวหนึ่ง ภาพ สวยๆ ใหม่ๆ กิ๊กๆ ค่ะ เชิญลูกค้าแวะเวียนมาชมที่ร้านได้นะคะ มาลองฟังเสียงด้วยตัวเองค่ะ ไม่ชอบไม่เป็นไร ก็จะมีเฮียคอยให้บริการเปิดฟังเสียงให้ฟังนะคะ ส่วนมากลูกค้าก็จะประทับใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามา อย่าลืมแวะแวะกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ลำลูกกาคลองห้าค่ะ